ไม่สวยคุณก็สามารถที่จะมีแฟนฝรั่งได้ค่ะ แค่คุณฝึก 2 สิ่งนี้ ข้อแรกเลยฝึกความมั่นใจนะคะ การที่เรามีความมั่นใจเนี่ย มันสามารถต่อยอดได้หลายอย่าง อย่างเช่น บางคนคือถ้าไม่มีความมั่นใจ คุณก็จะไม่กล้าทัก ไม่กล้าคุยกับไม่กล้าวิดีโอคอล แต่ถ้าเกิดคุณมีความมั่นใจ ต่อให้วันนี้คุณจะพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ได้ก็ตาม แต่อาจจะได้นิดนึง แต่ถ้าคุณมีความมั่นใจอะต่อให้เขาจะฟังไม่รู้เรื่องที่คนมาปรึกษาโค้ชเชมนะ เห็นหลาย ๆ คนก็ประสบความสำเร็จนะคะแต่เหล่านั้นเขาต่อยอดนะ คือแค่กล้าไปก่อน อันดับแรกกล้าเปิดกล้องกล้าที่จะคุยนะคะทำให้สร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง ด่านนี้ผ่าน step ถัดไปถ้าด่านนี้ผ่านปุ๊บนะคะหมั่นฝึกฝนพัฒนาภาษาอังกฤษของเราให้ดีมากขึ้น ภาษาอังกฤษคือภาษาสากลนะคะ ที่จะต่อยอดให้คุณได้เจอคนที่ดีทำไมโค้ชเชมถึงเรียกว่าภาษาสากลเนาะ คือตอนสมัยที่โค้ชเชมทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ แล้วภาษาที่เขาไม่ตามล่ามให้มาพูดเลย คือภาษาอังกฤษ เพราะเขาคิดว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือแม่บ้านทำความสะอาดก็ตามแต่ ทุกคนจะสามารถพูดภาษาอังกฤษกับคนไข้ที่เป็นต่างชาติได้ทุกคน ดังนั้นภาษานี้มันจัดอยู่ในหมวดภาษาสากลเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มี translate ไม่มีล่ามเข้ามาแปลให้คุณเลย ดังนั้นนะคะ การที่เราฝึกฝนภาษาอังกฤษยิ่งโลกทุกอย่างมันทันสมัยทุกคนพูดภาษาอังกฤษได้กันหมดแล้วนะคะ คุณต้องฝึกฝนพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเนาะ ในคอร์สออนไลน์สื่อสารได้มัดใจฝรั่งโค้ชเชมจับจุดคอร์สนี้สำหรับในเรื่องของความรักเลยเพราะอะไร เพราะว่าจะ train ให้คุณพูดกับแฟนรู้เรื่องนะคะ train ให้คุณสร้าง relationship ความสัมพันธ์ได้ดี คือเน้นพูดเอาง่ายๆว่าใครมาเรียนคุณจะพูดได้จากคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้คุณจะพูดได้ บางคนคือทำได้แต่ข้อสอบแต่พูดไม่เป็นกับโค้ชเพราะว่าเราไม่ได้ train ปากของเรา เราไม่ได้ฝึกปากของเราฝึกการออกเสียงของเรา ดังนั้นนะคะใครอยากพูดได้สื่อสารได้แล้วก็มัดใจฝรั่งนะคะ ในคอร์สสื่อสารได้มัดใจฝรั่งติดต่อโค้ชเชมได้เลยค่ะ